สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนทพปริทัศน์อยู่กับดิฉันจ่าสิบเอกหญิงชวรัตน์กิ่งทอง ทางคลื่นวิทยุหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ ค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะมาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์จากทางเพจไทยคู่ฟ้าค่ะ คุณผู้ฟังคะนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าเนื่องในโอกาสเทศกาลเข้าพรรษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเป็นต้นไปค่ะ รัฐบาลขอเชิญชวนประชาชนร่วมงดเหล้าเข้าพรรษาซึ่งเป็นกิจกรรมการรณรงค์เพื่อการลดดื่มแอลกอฮอล์ที่ภาครัฐและองค์กรภาคประชาสังคมดำเนินมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ โดยในปีนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้มอบคำขวัญเนื่องในวันงดดื่มสุราแห่งชาติ ซึ่งตรงกับวันเข้าพรรษาของทุกปีค่ะ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการรณรงค์ว่าปลอดเหล้า ปลอดโรค ปลอดภัย ห่างไกลโควิด สิบเก้า รัฐบาลขอเชิญชวนประชาชนลดละเลิกการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงเข้าพรรษาด้วยวิธีหนึ่งลดสามเพิ่ม คือลดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพิ่มเงินในกระเป๋า เพิ่มภูมิคุ้มกันร่างกาย และเพิ่มความสุขในครอบครัวค่ะ ทั้งนี้นางสาวไตรสุรียังกล่าวเพิ่มเติมอีกนะคะว่านายกรัฐมนตรีและรัฐบาลให้ความสำคัญกับนโยบายการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผ่านนโยบายและมาตรการต่างๆ ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนแห่งสหประชาชาติ เพื่อให้ทุกประเทศตระหนักถึงผลกระทบจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระดับสูงจะเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศได้ค่ะ ขณะที่องค์การอนามัยโลกก็มีกรอบมาตรให้ประเทศสมาชิกนำไปปฏิบัติเพื่อสร้างสังคมปลอดภัยจากปัญหาการดื่มแอลกอฮอล์เช่น ควบคุมและจำกัดการเข้าถึง ควบคุมพฤติกรรมการขับขี่หลังการดื่ม คัดกรองและบำบัดรักษาผู้มีปัญหาจากสุรา ควบคุมการโฆษณาส่งเสริมการขาย การให้ทุนสนับสนุนและการดำเนินการผ่านระบบภาษีค่ะ คุณผู้ฟังคะนางสาวไตรสุรีค่ะยังกล่าวอีกนะคะว่าประเทศไทยได้ขับเคลื่อนนโยบายลดการดื่มแอลกอฮอล์ผ่านคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กระทรวงสาธารณสุขค่ะ ซึ่งขณะนี้คณะกรรมการอยู่ในขั้นตอนเตรียมแผนปฏิบัติการและกฎหมายและเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.อนุมัติและดำเนินการตามขั้นตอนเพื่อมีผลบังคับต่อไปค่ะ ประกอบด้วยร่างแผนปฏิบัติการด้านควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระดับชาติระยะที่สองนะคะ หรือระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ และร่างพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนค่ะ ร่วมงดเหล้าเข้าพรรษาตามคำขวัญของนายกรัฐมนตรีนะคะ ในวันงดดื่มสุราแห่งชาติ ปลอดเหล้า ปลอดโรค ปลอดภัย และห่างไกลโควิด สิบเก้า สำหรับในวันนี้ ดิฉันจ่าสิบเอกหญิง ชวรัตน์กิ่งทอง ต้องร่ำลากันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ